Bounds.
เจอกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมหัวเถิก นี่เจ้าของเจ้าของ น้องบอลคนเดิม
โอเคครับ <laughs>
คันนี้ยังไม่เสร็จนี่จากสายตาแล้ว
ยังครับ ก็เหลือแต่ใต้เบรกกับปั๊มบนแค่นั้นแหละ
ก็มีแต่เบรกกับปั๊ม ปั๊ม ปั๊มใส่แล้ว
ปั๊มล้างใส่แล้วเหลือแต่ใส่เบรกกับ
เลยจาน
แค่สองอย่างแค่นั้นแหละ
เตรียมปล่อยใช่ไหม
ว่าจะล้มโปรเจกต์ครับ
ลงโปรเจกต์
จะไปเล่นรถใหญ่แล้ว
ก็คือจานเจินไม่มีแล้ว คือปล่อยตามสภาพนี้เลย
คือตามนี้เลย
รถเป็นสตาร์ทมือนะครับ
ตามมือ
ล้อเป็นคอมดาว
คำดาว
เห็นว่าเป็นตัวตอกด้วย
ตัวต่อครับ
ก็จะอยู่ตรง เฮ้ยผมไม่เคยเห็นนะ คอมดาวตัวตอกนี่ไง ล้อกี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่กับผมมาเจ็ดปีอะแล้วก็ซื้อมือซ่องมาด้วย
อ๋อ นี่ซื้อมือสองมา
ไม่รู้ว่าอยู่กับเขาเจ้าของเก่ามากี่ปี
อืม จำเวลาจำตอนซื้อได้ไหม
ตอนซื้อจำไม่ได้
กี่บาท
ประมาณตอนนั้นข้อเข้าซื้อแค่สองพัน
สองพัน
ครับ
โอ้ อันนี้ราคาเจ็ดปีใช่ปะ
เจ็ดปี
อันนี้ได้บิวสีใหม่ปะ
บิวใหม่
บิวใหม่เนาะ
ครับ
แต่ดุม ดุม ดุมแท้แน่เลยนี่อ่า
ดุมแท้ดุมดุมไม่ได้บิว
ก็คือแท้เลย
ก็รอคือยกยกล้อของเก่ามาใส่เลย
อืม อ๋อ แสดงว่าชุดนี้เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
ใช่
กำเกิมก็โซตามนี้เลย
ใช่กำเป็นกำกำกำเบอร์แปดนะกำใหญ่
ใช่ กำ กำใหญ่
กำโต
ไม่ติดปั๊มนะพอดี
ไม่ไม่ติดครับ
เพราะมัน เฮ้ย มันไม่ได้ขึ้นกำหลบด้วยนี่
ไม่หลบเพราะว่าเราเราลองดูปรับมันเมื่อมันหลบมา <laughs> เมื่อมันทำมาตรงตัวมันหรือเปล่า
เออ มันมันห่างเยอะด้วยนะ
ใช่
เกือบเซนนะ
สบายสบายเลย
อืม ปั๊ม
ผมแปดหนึ่งใหม่
อันนี้เป็นตัว ซี เอ็น ซี
ครับตัวใหม่ ก็
ห้าพันกว่าป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ห้าพัน กลางกลางห้าพันกลางกลางๆนะ
ราคานี้รวมขาด้วยไหม
ค่าค่าอีกสี่ร้อยครับ
ขายสี่ร้อย
แล้วก็น็อตน็อตสี่ต่างหากอีก
น็อต น็อต น็อต
น็อตน็อตนี่
ไอ้นี่ด้วยป่ะ อ๋อ ไอ้นี่น่าจะมากับปั๊ม
อันนี้เข้ามาให้กับปั๊ม
อ่า สภาพนี้ น่าจะไม่เคยโดนน้ำมัน
ไม่ยังยัง
ยังไม่เคยโดนน้ำมันเนาะ
ยังไม่เคยใส่เลยใส่คารถไว้เฉย
อืม อันนี้น่าจะไม่ได้ตัดโชคนะทรงเนี้ย
ไม่ได้ตัดเลย
ทรงเดิมเลย
ครับ
ไซส์ยางเป็นคาเมล
ใช่
เป็นไซส์สองร้อยนะครับ
ครับ
คาเมลนี่มันลายกับแม็กซิ่งเลยของ ไอ อาร์ ซี
<laughs> ใช่ใช่อันนี้โชคโชคคือโชคเนี่ยเป็นโชคเดิมครับคือเปลี่ยนหมดเลยเนี่ย
ชุดซีนชุดอะไรนะ
ชุดซีนคือเปลี่ยนหมดเลยคันนี้คือเปลี่ยนตอนปั้นอะเปลี่ยนจากข้างในมาข้างนอกนะครับมันไม่ได้แต่งแค่ข้างนอก
อืม
เปลี่ยนจากข้างในเฟรมอะออกมาข้างนอก
อ๋อ อ่ะข้างบนเลย ข้างบนไม่มีอะไรเลย
เรือนใหม่ซื้อมือซ่องมายังไม่ได้ตั้งนะเรือนใหม่สวยนะครับไปให้ดู น้ำมันขึ้นทุกอย่างขึ้นหมด
อ๋อมันต้องตั้งเอาตั้งที่เข็ม
ใช่ยังไม่ได้ตั้งพอซื้อมาก็ใส่เลยซื้อมือซ่องมา
ตั้งที่เข็ม อืม
เพราะว่าเรือนใหม่ของผมอ่ะมันอันนี้ไม่ขึ้นน้ำมันไม่ขึ้น
อืม ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะบอกก่อน
ตาร์ทมือเลย นี่ เออสวิต สวิตเบิร์ก
เบิกทุกอันเลย
เบิร์กเททุกอันเลย
อ๋อนี่เป็นสวิตช์แท้เลย
ใช่ครับเบิร์กเท
น่าจะอยู่หลักร้อยถ้าจำไม่ผิด
ประมาณห้าร้อยบวกลบ
บวกคือครบชุดนี่เลยอ่า
ยกยกยกเลยห้าร้อยบวกลบแล้วก็
ถ้าเป็นชิ้นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท
ใช่ครับแล้วก็นี่ เช็ดไส้นี่ชุดนี้
อืม
เบิก
เบิกหมดเลย
จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
เห็นคันนี้ซื้อมา จอดนานแล้วมั้งเนี่ยคันนี้
ก็มีเจ้าเมื่อจะมีเจ้าโครงมั้ง
อ่าถ้าจำไม่ผิดนะนานมากแล้วอะ
<laughs> ใช่ครับ แล้วก็
ล้อหลัง
ล้อก็
ล้อหลังก็ยังเป็นสไตล์เดิมๆเนาะ
ครับ
เน้น คลีนๆนะเดี๋ยวนี้
ขีนมากกว่า
มาที่โช้คแล้ว
โชคเป็น เค วาย บี
อ่า ตัวนี้
อันนี้ ประมาณห้าหกพันครับมือซ่องนะครับ
ได้มามือสองด้วย
ได้มามือซ่อง
สภาพนี้เลยปะตอนได้มา
สภาพเก่าสนิมครับ
แสดงนี่มาเก็บแล้ว
มาเก็บนิดหน่อยครับ
มาเก็บนิดหน่อย
แต่ผมได้มาได้มาทีละครั้งอะ
ฮะ
ได้มาทีละครั้ง
เหรอ
ก็ผมได้ข้างขวามา
อ่า
เพราะฝั่งเนี้ยจะไม่มีติ๊กเกอร์
สติกเกอร์อยู่ข้างในนี่ปะ
ติ๊กเกอร์อยู่ข้างในครับต้องส่องมาจากข้างโน้น
อ๋อแสดงว่ามันต้องเป็นข้างขวาสองข้างเลยดิ
ใช่
<laughs>
อ่าซื้อตอนนั้นอยากได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวที่ว่าเจ็ดพันนี่คือรวมสองข้างเลยปะ
ต้องค้างครับ
หก อ๋อก็คือราคารวมๆกันสองข้างเนี่ยนะแสดงว่าข้างละ
ครับ สามพันหน่อยๆลมส่งไงเข้าส่งมา
สามพัน อืมโอ้แล้วเขาก็ยังมีแบ่งขายเนาะ
ใช่ตอนนี้เมื่อจะเมื่อจะ เค วาย บี จะทำบริษัทมาใหม่แล้วมั้ง
เหรอ
ครับออกมาใหม่ก็ ออกตัวใหม่มาก็ประมาณสามพันเห็น
อืม บางโซ่นี่บางโซ่นี่น่าจะเบิกใหม่นะผมดูแล้วนะอ่า
ลูกใหม่ครับ ก็น็อตก็ได้ปะปลายไม่เยอะเท่าไหร่
ครับล้อหลังก็จะเป็น
คอมดาวฝั่งนู้น
คอม คอมดาวนี่มันหนึ่งจุดสี่เนาะตัวนี้
ใช่ครับหนึ่งสี่
อ่า เป็นดิสโตนะครับยางหลัง หกสิบทับร้อย
ใช่ครับ
ก็จะใหญ่กว่าล้อหน้าหน่อยหนึ่ง
เออ
เป็นไฮเต้
ครับ
เฮ้ยตอนได้มาเดี๋ยวนี้เห็นว่าราคามัน drop ลงแล้วนะ
ราคามันลง
อ่าราคา drop ลงแล้ว
ตอนตอนได้มา <laughs> โอ้โห ตอนได้มาเท่าไหร่เกือบเกือบพันได้มั้ง
ตอนที่ได้มานะ
ใช่ครับโอ้ได้มานานจัดเลยอ่ะ
ไม่รวมสลักนะไอ้พันเนี่ย
ใช่ใช่ไม่ไม่รวมไอ้เนี้ย
ตอนนี้ผมรีวิวล่าสุดมันมีเจ็ดร้อยโผล่มาแล้วนะอ่า
เจ็ดร้อยแล้วมั้ง มันลงเรื่อยอ่ะไม่รู้จะขึ้นต่อไหน <laughs> น่าจะไม่ขึ้นเลยแหละ
น่าจะไม่ขึ้นแหละ
เพราะมีไม่ไหม้มาเลยครับ
แข้งนี่ก็ไล่น็อตหมดเลยนะ
ใช่ครับมีน็อตห้าบาท ชุดซี่ก็มี มีมีมีเสื้อขวด
ชุดสีนี่แท้ป่ะ
ชุดซี่ เอ บี เอส ครับ
เอ บี เอส เนาะก็คือสีไปอย่างนี้เลย
ใช่ ก็อย่างนี้เลย
ไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ครับ
มันก็สนิทดีนะ
ก็พอได้อยู่
แต่อาจจะมีอ้านิดๆหน่อยๆอ่ะ
ใช่ครับไอ้ชุดบนนี่เรายังไม่ได้ใส่ปั๊มเรายังไม่ใส่น็อตไง
แต่แต่เครื่องอะไรคันนี้
เดิมครับ
เดิมสนิทเลยใช่ไหม
ประเก็นไม่ขยับ ประเก็นไม่เคยขยับ
แล้วแล้วพวกประเก็นหัวเสื้อ เปิดเปิดมามั้งยัง
ไม่เคยขยับเลยคันนี้
เฮ้ยแสดงว่าได้มานี่ แสดงว่าซิงนี่
ซิงๆเลยคันนี้คือประเก็นไม่เคยขยับเลยอ่ะจากจากตู้เลยครับประเก็นไม่ขยับเลย
อืม อืม ครับผม ส่วนขอท่อท่อสวยนะ สำนักนี้เลยนี่ วัยรุ่นป้ายเหลืองนะครับเฮงสุพรรณ ไอ้ท่อนี้ ได้คอมาด้วยป่ะ
ได้ขอมาด้วยครับ
ก็คือมาพร้อมกันเลยคู่นี้
ก็อันนี้ผมซื้อนานแล้วมันเป็นตัวเก่าเลยครับแล้วตัวใหม่เขาจะตอกคอมาเป็น
อืม
เป็นเฮงเลยจะตอกคอมายี่ห้อเขาด้วย
อืม
อันนี้ผมได้เป็นตัวเก่ามา
อันนี้ท่อผ่าตะแกรงหรือว่าอะไร
ผ้าตะแกรงผ้าผ้านุ่มครับผ้าไม่ดังอ่ะเอาไม่ดังอ่ะ
เพราะว่าเครื่องเดิม
ครับเน้นเดิมจริงๆเลย
อันนี้นะผมว่าน่าจะเป็นคอยี่แปดป่ะยี่แปดหรือสามสอง
น่าน่าน่าจะมันใหญ่อ่ะ น่าจะยี่สิบแปดไร่มั้ง
นะ มันค่อยๆไล่มาปลายเนาะ
ใช่ครับ ก็ ใบใบนี้ก็ได้มา เจ็ดพันทอนร้อยหนึ่ง
เจ็ดพันรวมคอด้วยป่ะ
ลงคอด้วย
จะรวมคอแล้วนะ
ครับ
หลายตังค์อยู่นะ มา
ตอน
เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า แล้วพวกไฟเนี่ย
ไฟอันนี้ไฟเดิมนะยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ไฟหน้าเปลี่ยน
กับไฟเดิม ไฟหน้าเปลี่ยนนะ
เบิกอันนี้ก็แท้
เขาไฟแท้เหมือนกันเนาะ
ไฟแท้
เขาเบิกเท่าไหร่ไฟแท้เลย
จำไม่ได้แล้วเบิกไฟมาเบิกไฟมาก่อนเฟรมอีก
นี่หรอ
เบิกมานานเลย
อันนี้ก็ เดิมๆเนาะ
ครับ
คีนๆเลยอ่ะ
เขียนค่าตังพวกชุดครั้งนี้ชุดล้างนี่เบิกมาเลยครับ
อืม
พวก ลูกยาง ลูกยางอะไรเงี้ย
ใต้ท้องนี่นะ
ครับเบิกมาเลย
เบิกหมดเลย
ค่าตั้งตรงนี้ก็เบิกไงไอ้ลูกยางลูกยางกันกระแทกตรงเนี้ย มองเห็นป่ะไม่รู้นะ
อืม
เนี่ย ข้างในเลยอะ
ครับอันนี้อันนี้ก็เบิกเลยเนาะ
เบิกครับเบิกมายกชุดเลย
ก็คือแท้ Honda เลย
แท้เลยครับ
เพราะถ้าแท้มันจะดูด้านๆ
ใช่ครับ
อ่ามันจะไม่ค่อยเงา ฟังฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับ
เดิมๆนะเดิมเลยเสียงเดิมอ๋อมี มันก็อาจจะมีท่อด้วย
มีทอ
เราจะมาดูกันว่าเครื่องเดิมๆแต่มาใส่ท่อมันจะดังไง
เฮ้ย
อ๋อ มันก็จะ เฮ้ยแต่ท่อมันเสียงแน่นนะ
งั้น
สำหรับเครื่องเดิมนะเครื่องเดิมเสียงท่อยังพอเลย
ใช่ แล้วก็ชุดหัวนี้ชุดหัวชุดหัวนี้ห้องเดิมนะครับ
ชุดถั่วไหน
ชุดหัวเนี่ย ห้องเดิมไปชุบออก
ชุดถั่วอ๋อเนี้ยนะ
เนี่ยที่เงาๆเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เบิกเทียมได้
ครับ
เอาห้องแบบห้องเดิมมันเลยไปชุบ แต่เครื่องยังไม่ยิงสาย
อืม
ผมไม่อยากแกะ
ครับอย่างว่าเนาะ
ใช่ครับรถมันมาเดิมมันดีมาเลยอ่ะเครื่องมันดี
อืม
แล้วก็อยู่บล็อกอยู่บล็อกก็เบิกใหม่ แต่ ทั้งยังไม่ทำที่
อยู่บล็อกน่าจะห้าหกร้อยมั้งหรือว่าสองร้อยห้าสิบผมจำไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
ไอ้อยู่บล็อกตัวเนี้ย
อยู่บล็อกก็เบิกใหม่
จำราคาได้ไหม
ห้าร้อยมั้ง
ห้าร้อยใช่ไหม
ห้าร้อยกว่า
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อยู่บล็อกก็เบิก ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ
อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จครับ แล้วก็ม
รีบรีบี
น็อตมีอะไรอย่างเงี้ย ก็อะไรชุดชิ้นดำก็เบิกทั้งคันนะครับ
อ่าใช่นี่ชิ้นดำเบิกใหม่หมดเลยพันกว่าบาท
ใช่ ใช่ชิ้นดำ
ถ้าจำไม่ผิด
บางโคนด้วยอะไรด้วย
แสดงไม่ค่อยได้ขี่เลยนะรถเนี่ย
ไม่ขี้ไม่ล้างไม่เช็ด
แล้ว ขี่ไม่ได้เบรกได้ยังไม่ยังไม่เสร็จ
ใช่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ขี่เลย
อืม
ตะกร้าเบิกเท ตัวใหม่ครับ
เห็นว่าตัวเก่าไม่มีแล้ว
อย่าอย่าอย่าไปเที่ยงนะครับบอกคนคนที่เพิ่งจะเบิกตอนเนี้ย
เห็นว่าไปเถียงเขาด้วย
ไปเที่ยงเข้ามาว่า
บอกบอกว่าทำไมแท้มันไม่มีตาฮอนด้า
ครับ
<laughs> เขาว่าไง
เขาบอกว่าเนี่ยมันเทเราก็ว่ามันต้องฮอนด้านะเขาบอกนี่แหละมันเป็นไม่เราก็
อืม ก็คือถ้าเบิกตามร้านหรือตามศูนย์เนี่ยฮอนด้าเนี่ยไม่มีละ
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
จะเป็นแบบนี้ละ
ครับมาฝากฝากบอก
อืม
นั่นแหละคนที่กำลังจะเบิกใหม่ครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปงงกัน
อันนี้อันนี้ใบเท่าไหร่
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ร้อยกว่าบาท ได้ไหม
น่าจะน่าจะซ่องลอยมั้ง
อ๋อสองร้อย
น่าจะซ่องลอยมั้งครับ
อืม
น่าจะใช้อยู่ แล้วก็มีน็อตกึ่งมือ น็อตกึ่งมือครับ
เดี๋ยวนี้พวกน็อตกึ่งมือ พวกแบรนด์ตกพวกแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยก็ทำสวยแล้วนะตอนเนี้ย
อันนี้ของผมกึ่งมือช่างหยดทั้งคันเลย
ช่างยศอ๋อช่างยศไออ่าอ่าอ่า
ช่างหยดยุดยา ของผมช่างหยดทั้งคันเลย
อืม
นี่ก็ช่างหยดเนี่ยช่างหยดหมดเลยครับ
ช่างยศ
ก็จะสอบกว่านะคมหน่อย
ครับ
กึ่งมือเหมือนกัน
ใช่ โอเคตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว จำได้เปล่าจำราคาได้เปล่า
จำแทบไม่ได้เลยต้องบวกลบอะครับ
ห้าพันถึงปะ
<laughs> ไม่หมดสองพันเลย <laughs> จำไม่ได้จริงก็เรือนไม้เรือนไม้โดนมือซ่องไปพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ลองบวกตามนะครับเรือนไม้พันหนึ่ง
อืม
ไอสวิก ตีโอหกร้อย
อืม
โชคหกพันห้าพันหกพัน ท่อประมาณเจ็ดพัน ปั๊มหน้าอีก ปั๊มปั๊มหน้าเท่าไหร่นะห้าพันหกพัน
ปั๊มหน้าที่ผมเห็นขายอะห้าพันห้านะ
ใช่แล้วก็ค่าอีกสี่ร้อยน็อตอีกก็คือเกือบหกพันแล้ว
อืม ห้าพันห้าแต่ตอนนี้ไม่ห้าพันห้านี่นานแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้นะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้มันมีนี่แล้วไอ้แปดจุดหนึ่งงานงาน A
งานเมื่อน
อ่างานเหมือนเฮ้ยแต่แต่เหมือนนะแต่เหมือนแต่เหมือน
เมื่อนเมื่อนไปเจออยู่ร้านหนึ่ง
อ่า
เมื่อนจัดเลย แล้วก็ประมาณนี้ครับก็อย่างอื่นก็โอ้แค่นี้ก็หมดเยอะแล้ว
อืม
อย่างอื่นก็ดูดูน็อตก็พอมี
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้นี่คือเราต่อเข้าไปเลยหรือว่าอ๋อมันมีสลักอยู่
นี่มันมีสลักสลักเข้าตรงเคี้ยวอันนี้เลยเคี้ยวคันสตาร์ท
อ่า อืม
นี่อันนี้ก็เบิกมาหมดเลยวงเดือน พวกยิบย่อยก็เบิกนี่ก็เบิกไอ้รองโซ่แต่มองไม่เห็นหรอก
อ๋อเพลินดีเนาะ
มันสนุกตรงวิ่งอะไรเนี่ย
อืม
รถปั้น
โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะบอล
น่าจะประมาณนี้ครับ
อ่า ส่วนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรกันก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามมาด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีเอออย่าลืม กดติดตามด้วยกดเลยกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย เดี๋ยว รีวิวเสร็จถ่ายรูปเล่นกัน
ใช่
โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ